กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ Champ yummy วันนี้ เมนูบ้านๆนะ ผัดเผ็ดหนูนะครับ อันนี้คือเครื่องผัดเผ็ดนะ เครื่องผัดเผ็ดทั่วไปแหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้ทีเด็ดนะ อันนี้ก็คือหนูนะ แต่ว่าสับละเอียดแล้วนะครับ อันนี้ก็พริก เชฟก้อยนะ วันนี้เชฟก้อยจะมาผัดหนูไม่รู้จะคือหรือเปล่านะ ปกติทำก้อยนะ นี่นะครับ บ้านๆนะ นี่นะ อันนี้ก็กระทะใส่น้ำมันนะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ ขั้นตอนแรก ใส่อะไร พริกกระเทียม พริกกระเทียมลงไปผัดก่อนนะ เหมือนผัดเผ็ดทั่วไปนั่นแหละ ตามด้วยพริกแกง พริกแกงอะไร พริกแกงเผ็ดใช่ไหม พริกแกงเผ็ดนะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยหนู ใส่ลงไปเลยนะ นี่นะ ก็ต้องขอบคุณมาด้วยนะ หนูมาจากบุรีรัมย์นะ ส่งตรงมาเลยนะ จากแค่นะ นายพรานนะ พรานแค่นะ ไปซื้อมานะ ไม่ได้ไปจับมานะ ไปซื้อจากคนอื่นมานะครับ ไม่ได้ไปจับนะ พรานแคะนะ พยายามหนูลงไปผัดให้มันสุกเลยใช่ไหม นะเชฟบอกว่าไปผัดลงให้มันสุกเลยนะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันสุก แล้วก็ตามด้วยผงนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะ แล้วก็ น้ำตาลเราต้องใส่น้ำตาลไปด้วยนะนิดหน่อย เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะ ไม่โดดนะ ก็มีอะไรนะ น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ ก็จะทิ้งไว้ให้มันสุก อันนี้จะผัดเผ็ดแบบว่ามีน้ำด้วยนะหน่อยๆนะ ไม่ได้แห้ง เพราะว่าต้องการที่จะซดน้ำนะ มันอร่อยนะครับ ถ้าซดน้ำด้วย เราก็เติมน้ำไปหน่อยนึงเพื่อให้มันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะใช่ไหมเชฟ ก็คือโรยผักไปนี่ก็คือเสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะ เพราะว่า เครื่องปรุงก็มีประมาณนั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก นะ โรยผักเข้าไป ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เดือด ให้มันสุกนั่นแหละ สุกแล้วก็ตามด้วยเครื่องผัดเผ็ดนะ เป็นผัก นี่แล้วก็ใส่ใบกะเพราไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่า เสร็จแล้ว นะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ นี่นะครับ หนูสดๆ ส่งตรงจากบุรีรัมย์นะ โดยพรานแคระนะครับ นี่ ไม่ได้ไปหานะ ไปซื้อเขามานะ ฝากบอกไว้ด้วยนะ ไปซื้อเขานะ ไม่ได้หาเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Champ yummy ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผัดเผ็ดหนู นี่ ผัดหนูทำไม